ครับได้นำเอาถุง ยังชีพ ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ทาง ชมรม ท่านพ่อกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน ได้ทำเรื่องขอให้เจ้าปรีชาได้แล้ว นำมาให้ที่บ้านแต่เจ้าตัวไม่อยู่ เลยนำห้อยไว้นี่ก่อนนะครับ ให้เขาได้มารับเอานะครับ ขอขอบคุณในน้ำใจผู้ใหญ่ใจดี ที่ยังเล็งเห็นความ เดือดร้อนของคน ผู้ยากไร้ ขาดผู้คนได้พึ่งพาอาศัย ให้เขาได้รับในส่วน การ ได้รับถุงยังชีพนี้ ขอให้เป็นบุญบารมีของผู้ ที่มีใจอันเมตตาต่อไปนะครับสาธุสาธุ ดีใจด้วยกับเขาครับ แม้นไม่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ได้ใจของคนยากไร้ครับขอขอบคุณแทนเขาครับ